สวัสดีแฟนเพจจอมโจรสลัดผักทุกท่านครับ วันนี้หยุดงานก็ได้มาทำคลิป จะมาดูผักสักหน่อย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว แดดมีบ้างไม่มีบ้าง ยืดหมดแล้ว นี่ครับ เขาเรียกว่ายืด มันเป็นลำต้นยืดขึ้นมา ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่กับแดด แน่ฝนตกทุกวัน ผักยืดหมดแล้ว น้ำไม่ได้ปรับ ปุ๋ยไม่ได้ใส่ ทิ้งไว้สามวันแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องมาใส่ปุ๋ยข้างหน่อย เพราะน้ำฝนมันลง โอ้ น้ำก็แห้งด้วย ตอนฝนตกน้ำเต็มปิบเลย เพราะตอนนี้ต้นไม้เริ่มใหญ่แล้ว มันจะกิน ไม่ต้นไม้ผัก เริ่มโตแล้วมันกิน น้ำเยอะ กินปุ๋ยเยอะ เดี๋ยวเย็นนี้มาใส่ปุ๋ย จะกินน้ำฝนมาสองสามวันแล้ว จะได้ขายบ่เนาะ แดดไม่มีอย่างนี้ เศร้าใจจง มินิคอสอะยืด ยืดหมดเลย ยืดเป็นเก้งก้าง เก้งก้าง เขาเรียกยืด เดี๋ยวผมจะแกะสแลนออกแม่งอะ